สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้มาดูน้องเทียแต่งแต่งดอกนะครับ ไว้กี่พวงเทีย กิ่งกิ่งหนึ่งสี่ห้าพวงใช่ไหม
สี่ห้าพวงครับ ครับผม
ไว้เผื่อเลือกใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหลักการไหมว่าจะแต่งยังไง
ก็ดูครับดูแล้วก็ตัดไปเลยไปเลยครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ตัดแบบไม่ดูไม่คิดให้
อ๋อวางแผนให้ดีว่าจะไว้
ใช่ครับ
โอ้โหคล่องแคล่วมาก
ทำอย่างกับแบบไอ้นั่นเลย
โอ้โหหวาดเสียวนะ ไม่กลัวพลาดเนี่ยดอกกว่าจะเป็นดอกได้เนี่ย ปีที่แล้วแต่งแบบนี้เปล่า
ครับ
โอ้
ทุกปีครับ ทำไม่แต่ง เวลาติดเป็นลูกเล็กๆครับ
อืม
ก็ลวงเยอะครับ
อ๋อ
ถ้าปล่อยให้ลวงเยอะแล้ว คือลวงหมดต้นเลย
อ๋ออ่าคุณโรจน์มาพอดีเลยนั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กำลังชมน้องเทียเขาแต่งดอกครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ เพื่อนๆดูน้องเทียแต่งดอกก่อนนะครับ
ก็มี
อืม
เหมือนกันครับที่ยังไม่รู้ว่า
อืม
ตัดตรงไหนแต่งยังไง
เออใช่เนี่ยฮะ ฮะเทียโชว์สัก
ครับปีนี้ก็ ต้องการ ทำเป็นทุเรียนพวงหนึ่งกิ่งเนี่ยคุณโรจน์ก็จะไว้นะฮะไม่กี่พวงนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งพวงหรือสองพวงเท่านั้นเองแต่ที่ทิ้งไว้แต่ละกิ่งหลายพวงเนี่ยก็เพื่อเผื่อเลือก แล้วก็มีเพื่อนๆถามว่าควรจะแต่งดอกในช่วงไหนนะในคลิปตามภาพนี้ก็คือดอกอยู่ในขนาดเท่ากับมะเขือพวง เอ่อช่วงนี้จริงๆนะถ้าเราแต่งดอกช่วงนี้นะฮะได้เสร็จเลยจะดีมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ นะฮะ ช่วงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรา เอ่อ ไม่ควรจะล่าช้ากว่านี้ครับนะดอกประมาณนี้ครับถ้าแต่งได้เสร็จเลยเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับการจัดการดูแลต่างๆระยะต่อไปทุเรียนจะมีความสมบูรณ์มากนะครับ ตอนที่ใช้ก็คือเป็นมีดนะฮะ เล็กๆนะฮะแล้วก็ต่อด้ามยาวนิดหนึ่งเพื่อเอื้อมในการที่จะ สอยตัดขั้ว ช่อดอกทุเรียนนะครับ แต่ก็อย่างกรณีนี้ก็ใช้ความชำนาญส่วนตัวนะครับการปีนป่ายต้นทุเรียนก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนๆครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆครับ
น้องเทียกำลังแต่งดอกอยู่นะ โอ้โห อ่าเป็นไงบ้างน้องเดี๋ยว ตรงเนี้ย อ๋อ
ไอ้ที่มันเป็นแบบนี้ตัดออกหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ อันนี้มันไม่ติดหรอก
อ๋อ
ยังไงก็ต้องร่วงอยู่แล้วครับ
เฮ้ยพวงใหญ่อย่างเงี้ยทำไง
พวกไงก็
ต้องแต่งไงฮะ
เอาทีดอกแดง เส้นเล็กๆไว้นี้ครับออก
อ๋อไหนไหนดอกแดงแบบไหน
เอาเป็น แดงๆแบบเหมือนจะขาดน้ำอะครับ
อ๋อ
ต้องให้ออกถ้าไม่ออกก็ลวง
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้โห อ้าว โอ้โห อืม
เนี่ยถ้าแบบนี้เหมือนแบบนี้ครับอันนี้ต้องตัดทิ้ง
อ๋อเหรอ
ครับนี่ต้องเอาไว้แต่
เพราะอะไรแตกต่างกันตรงไหน
มันคูมันแดงครับแค่แดงแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ลวงลวงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีเอาไว้ได้อยู่
อ๋อ
มันมีดอกแดงดอกขาดน้ำดอกน้ำเยอะ
อ๋อ อืม นี่คือเทคนิคการแต่งดอกของน้องเทียนะครับ ในสวนของเฮียโรจน์นะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ คลิปสั้นๆนะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ขอบคุณมากๆครับ ติดตามในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ